สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ให้หมู่เพิ่นมาทำความสะอาดบ้านครับผม ตัดแต่งสวนนะครับทำความสะอาดสวนนะครับพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเด้อ ตรงนี้บ่มีหยังไทยครับ ว้าย ได้บรรยากาศใช่ปะ ฮะ ทีมงานนะครับพี่วันนะครับบ่าวแป้นะ
กินบ่เอา
บ่าวพจน์นะ
มามา
กินอยู่
ดอกตัวนี้บ่ลาบนั่น
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้
กินแล้วมากิน
กิน
กินกินทันพ่อเอา
ง่ายใช่ปะ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอยู่เด้นี่แซ่บปะ
งานหลายเนาะ
เนี่ยเจ้าของมากิน
งานหลายเนาะอยู่นี่
หลายแล้วหกตึงๆอยู่
เดี๋ยว
เอาเก็บทั่วมากินแม่ผมทั่วหลายอยู่
ได้ยอดมันแล้ว3 เดือนแล้วพอเป็นอยู่
นี่ปลาดุกตัวผู้หรือตัวเมียนี่
ฮะ ไหน
ไปดูอยู่หลังบ้านแม่นบ่เนี่ย
ปลาดุกตัวผู้มันมีหนวด
โอ้
แม่นอยู่ติ
แต่ตัวเมียบ่มีหนวดได้อล่ะ
โอ้นี่เราเตี้ย
ถ้าเกมเด้อ
เห็นป่ะ
เออนั่นตัวผู้น่ะ
โอ้ย
แต่ปลาดุกบ่มีหนวดนะ ปลาดุกตัวเมีย
พี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อ ได้แนวนั่นได้แนวไปใส่ปลาไหลแล้วนะ
พักก็อยู่หลังบ้าน บอกเขาสิ
สิไปใส่ผักอายุหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเอา
ปลูกดูใบหรือปลูกกินไว้
ทั้งสดดูไบละ
เออ คือบ่ไปอิสราเอลสิ
นี่ก็เก็บมาจากหลังบ้าน
พันดูไบ ครับ
พันใบดก
กินข้าวกันพี่น้อง
นี่ก็เก็บมาจากหลังบ้านนะ
ท่านติดอยู่
กินข้าวกันบรรยากาศบัดนี้เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ข้าวเหนียวเด้อนี่มันแม่นข้าวเจ้า
เนี่ย มา บรรยากาศ
แน่นติ๊ก
สุดยอด ครับนี่เราก็ เอาต้นหมากออกครับ บังมันหลายบท
การเรา จับกัน
เอานี่ออกกันบ่ เพื่อนเอาเคียงนี่ออกกันบ่เคียงบ่
จับวันจับ
ไหวบ่
ตอนนี้เนาะ
แม่น
เหนียวนั่นเลย
เอาต้นใหญ่ไว้เพื่อน
เอาเหลือต้นใหญ่3 ต้น 4 ต้นน่ะพ่อ
มันแน่นโพด
มันแน่นแล้วค่ะมัน
ต้นไส้เมื่อเนี่ยออกรถเพื่อน
บ่ได้แดด
จับ มันเนื่องไปบ้านเพื่อนเนอะ เพิ่งไปบ้านเพื่อนโพด
อันนั้นได้ล่ะไปบ้านเพิ่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
กะหันละ
อันที่ติดรั้วแม่เต้มันไปบ้านเขาเจ้าแม่นบ่
เออติดรั้วละเอาออก
น่าจะ
มันต้องมีผู้จับเนาะ
เออตำรวจมาที่ล่ะ
เออก็
ระวังต้นไม้ฉันเด้อ
เออ เอามาคนไม่แพงเด้อ
เออต้นบอนเนอะ
เออ
อย่าฟ้าวแล้วต้นนั่นเออ
ฮะ
ว่ามันสิเอาไปเบิดบัดนี้ นะ ไปทอดปลาปลาทั้งหลาย
ของกูได้นอนนี่คือมาถึงไปแล้วนี่
จะว่าข้าวต้มมันพี่อ้อยเอามาให้บอกคุณ
ได้นี่
เคี่ยวก็ว่าได้เคี่ยว
ฮะ
เคี่ยวก็ว่าได้เคี่ยวซะเนาะ
สนามเด้อดิ
รอต้นใหญ่แล้ว งานใหญ่เลยพี่น้อง
ตัดใบมันออกหมดเลย
โอ้โห เขาเอาลำต้นไปเฮ็ดประโยชน์ได้บ่นี่
บ่
ได้
เฮ็ดเสาอีหยังได้บ่
ปลูกกล้วยไม้
มันก็ได้อยู่
ฮะ
ปลูกกล้วยไม้
แม่นบ่
เออมันพันแบบคือล่ำมันนั่นเด้เห็นป่ะคือล่ำอันนั้นถือมาพันด้วย
มาจีก
มันหนักโพด
มันหนักโพดติ
อืม งั้นซื้อไอ้ถูกแพงเลยเถอะผมซื้อมาปลูก <laughs> มันบน บอกว่าปลูกเนี่ยมันกินได้เหรอ
เดี๋ยว มันเป็นแนวม่วนเลย
เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ด้วยนี่
อ่า
อยู่ว่าต่างแห้ง มาเก่าๆเลย โอ้ย ร้อยตลอดแต่ว่าคือว่า
เอาเป็นลักปลูกต้นอันนี้ได้บ่ได้เลยเนาะ
ได้
ต้นอันมอนเตล่านี่ไหม
ต้นที่มันพันขึ้นนั่นได้อยู่แต่บ่ฮู้ว่ามันเสียง
ถ้ามันสิทนบ่ล่ะติ
ผูมันสิผูไว้ป่ะ
เออนั่นแหละ
จะได้เดินตัวที่แล้ว
มันเป็นอาหารมันบ่ มันจะเป็นอาหารของต้นไม้บ่ โอ้เกี่ยงเลยพี่น้องบ้าน โอ้ยแม่งามไทย ธรรมชาติสร้างสรรค์ เคี่ยวว่าได้บ่ฮะ คือเม็ดเขานี่งามให้ แม่ยังเกาะ
เนี่ยโอ้ยังเนี่ยแก้บ่นี่ ตายโคโลแล้วนี่
แกะ
เออ
ว่ากระสือมากินมันบ่
ตับกับมันยังใส่กับมันใหญ่บ่นี่โป่งโป่งอยู่นั่น่
แม มีพี่น้องเอ้ย
มันบ่อย่างเลยนี่
สองตัวรถแกะผมอ่ะ
ตายโคโลเลย
แม่งกระสือ
โอ้ไม่ค่อนมากินมัน
โอ้ไม่ก่อน
ไม่ค่อนไม่กินวะ
ป้าพี่น้องครับ
ตับกับมันใหญ่วะ
การเปลี่ยนแปลงเอาบักมากออก มันนั่นต้นไม้ซุ่มนี้บ่ได้แสงครับเลยเอาออก
ผู้จัดการมันสร้างบ่
เออ เพิ่นนั่น
การมันไม่ให้อะไร
ได้ไม่มักหนาลืมสู่ผู้เก่าหลังเด้ เพิ่นอันสิเรียนบอลเด้บ่เนี่ย
มันต้นไม้แท้บ่
ฮะ
ต้นแท้บ่
คนแก่แล้วเนาะ
มันคือไม้พลาสติกแท้
คือเนี่ย
เออเนาะ
ใบไงเนาะ
บอดยังเพิ่นนั่นนี่
จักกระโดดชื่อ เอาโมโห
เออ
คนละบอลเด้
มัน
รถล้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไปได้ละเพี้ยน เบิ่งสภาพรถพี่น้องหนาเงื่องเทเลเลย ซิกอัพคันโตโตโยต้ามาครับแสงอีซูซุ พี่น้อง หล่นรถเลย เรื่องใหญ่เลย ยังไง
ยัง ทองแดงไปแล้วนี่
ฮะ
กองแขนตัวนี้เห็นบอกใส่แขนเป็นกองแขนรถ
โอ้ย คอใส่ข้อเดี๋ยวปอกข้อ
ใส่ข้อกับปอกข้อตัวโอ้ยโมเป็นหมา
<laughs> ว่าแล้วโอ้ยวนมาที โอ้ย ว่าแล้วโอ้ยวนมาที ป้าเจ้าของแม่ว่าเอาเองไง
ที่หลังก็ให้มัด
เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณเพื่อนเป้มาก มันหกโพดพี่น้องบ่ได้แสงนะครับต้นไม้ตัวนี้บ่ได้แสง เรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อนี้ นะครับเอาออกไลฟ์อยู่ครับ ต้นหมาก เสียเพิ่น เสียบอนมาลงแท่นนะครับตรงนี้ นะครับ สิเน้นต้นบอนละ อันนี้ก็เอาออกนะครับ เอาบอนมาใส่แทน อันนี้ต้นแอปเปิลนะครับ เอามาไว้หน้าบ้าน เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยแอปเปิลเป็นเมื่อยังไง
ต้นอยู่
เห็นมีลูกมี
พั นดูใบอยู่
มันก็ยังหน่อย
พันดูใบ
มันเป็นพันดูใบดิ
เออ เอ้าในนารถจนเงื่องพี่รอยเลย เงื่องเธอเลย เกี้ยงมิลลินเลยบ้าน เกี่ยงมิลลินเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับพี่น้องครับ ที่กดติดตามนะครับ ขอรอแชร์แล้วพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณครับ